โอเค สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งในเกม Sword Art Online Fractured Daydream เราจะไปในทางฝั่งของ เนื้อเรื่องฝั่งภาคีอัศวินโลหิต เราจะไปเจอกับ Asuna ฮิตคลิปแล้วก็นอติลุสกันค่ะ เริ่มกัน ใน chapter ที่2
ここからは森林地帯ですね。
ข้างหน้านี้เป็นพื้นที่ป่านะคะ
見た感じ、
เท่าที่เห็นดูเหมือนจะเป็นป่าลึกไปจนถึงฝั่งโน้นเลยค่ะ
深い森がずっと向こうまで広がっているようです。おそらく、
คาดว่า
いえ間違いなく、
อาจจะไม่มี
モンスターも徘徊していると思われます。
เอ๊ะอาจจะมี ไม่สิ ต้องมี monster ป้วนเปี้ยนอยู่แน่ๆเลยค่ะ
マップの広さ、
จากการคำนวณขนาดแผนที่และความเสี่ยงที่คาดการไว้ได้
予想されるリスクなどを勘案すると、もう少し人数を集めた方が効率的かと。
เราควรระดมพลให้มากกว่านี้เพื่อเสริมประสิทธิภาพ
ですので、
เพราะฉะนั้น
ここは一度引き返して、
ขอเสนอแนะว่าตอนนี้ควรถอยก่อนแล้วเตรียมตัวพร้อมสำหรับการออกสำรวจอีกครั้ง
改めて探索の準備を整えることを提案します。
คิดว่ายังไงคะ
いかがでしょうか。
โอ้ เป็นจริงเป็นจัง เป็นงานเป็นการ
団長。
หัวหน้า เอาอะ
うん、そうだな。
นั่นสินะ
とはいえ、
ถึงอย่างนั้น
地形や出現するモンスターの種類は、
เราก็ควรตรวจสอบสภาพภูมิศาสตร์และชนิดของมอนสเตอร์
ある程度事前に把握しておいた方がいいだろう。本格的な探索にかかる前に、
ที่ปรากฏตัว ในระดับหนึ่งก่อน เราควรจะ ควรจะดูลาดเราอีกหน่อยก่อนที่จะลงมือสำรวจอย่างเป็นจริงเป็นจังใช่ไหมล่ะ
我々だけで少し下見をしておくべきではないかな。
私たちだけで
ลำพังพวกเรานะเหรอคะ
ですか？
おや、
อ้าว
アスナ君は反対かね。
Asuna คุงไม่เห็นด้วยเหรอ
ええ、賛成はできません。
ค่ะ ไม่เห็นด้วยค่ะ
見通しの悪い未探索エリア。
นี่เป็นพื้นที่ที่ไม่เคยสำรวจและมีทัศนวิสัยไม่ดี
しかも、私たちは今3 名のみ。
แถมตอนนี้พวกเรามีกันแค่3คนไม่ควรเสี่ยงโดยไม่จำเป็นเลยนะคะ
無用な危険を冒す必要はないのでは。何より団長は、
ยิ่งไปกว่านั้น หัวหน้าเป็นกำลังต่อสู้ที่จะขาดไม่ได้เลย
このアインクラッドの攻略に不可欠な戦力です。
สำหรับยุทธศาสตร์ของ iClat
万一のことがあったら。
ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาแล้วก็
慎重だね。
รอบคอบจังนะ
このところ少しばかり実戦から遠ざかっていたし、
หมู่นี้ เราห่างจากการรบจริงมานาน ก็อยากฟื้นฟูสัญชาตญาณสักหน่อยน่ะ
勘を取り戻しておきたいのだが、それに
อีกอย่าง
未踏の地に第一歩を記すというのは
การประทับฝีเท้าลงบนแผ่นดินที่ไม่เคยมาเยือน
なかなかに心躍る体験になる。
เป็นประสบการณ์ที่ทำให้ใจเต้นฮึกเหิมจริงๆเธอกับนักรบสีดำ
君と親しいあの黒の剣士も
ไม่ใช่นักดาบสีดำเหรอ
真っ先に飛び出していくタイプではないかな。
ที่สนิทกับเธอ ก็เป็นคนที่ชอบทำนำหน้าคนอื่นไปหนึ่งก้าวก่อนเสมอไม่ใช่เหรอ
そうかも。
อาจจะใช่ก็ได้ค่ะ
あ、いえ、
อะไม่ใช่ค่ะเขาเป็นคนไม่ไต่ตองและไม่ค่อยระวังค่ะ
彼のは向こう水とか無謀と言うんです。一度こうと決めると、
พอตัดสินใจไปแล้วก็จะไม่ยอมฟังแม้แต่คำเตือนของฉัน
こっちの忠告にも耳を貸さなくなっちゃうし、
อย่างเมื่อวันก่อนก็เหมือนกัน
この間だって。
เอ๊ะ
今彼のことは関係ないでしょ。
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเขาไม่ใช่เหรอคะ
そうだな。失礼した。
นั่นสินะ ขอโทษที่เสียมารยาท
いえ。
อะ ไม่หรอกค่ะ
あなたの意見は？
แล้วคุณคิดว่ายังไงคะ เอ๋
ノーチラス、
เอจิ
はい。
เอจิบอย
撤退のタイミングを見誤らなければ
ครับ ผมคิดว่าถ้าถอยกลับได้ถูกจังหวะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
大丈夫じゃないかなと思います。油断するわけじゃないけど、
ไม่ใช่ว่าประมาทหรอกนะครับ
団長の防御を抜いてくるようなモンスターが突然出現する可能性は低いでしょうし。
แต่มีความเป็นไปได้ต่ำที่จะมี monster ที่ทะลวงการป้องกันของหัวหน้าได้
だけど。
แต่ว่า
ノーチラス君は下見に賛成。
โนเจรสคงเห็นด้วยกับการออกไปดูลาดเรา
多数決なら2対1 だね。
เคารพเสียงข้างมาก 2-1นะ
団長！
หัวหน้า
私は自分の能力にそれなりの自負を持っているが、
ฉันมั่นใจในความสามารถของตัวเองในระดับหนึ่งแต่ฉันเชื่อมั่นในตัวพวกเธอ
それ以上に君たちのことを信頼している。
ยิ่งไปกว่านั้นอีกโอ้ ทำไมคำพูดคำจามันเท่จังวะ
この3人であれば、
เราอยู่กัน 3 คนคงไม่เกิดเรื่องร้ายๆหรอกนะ
めったなことは起こらないと思っているね。
ว่าไง
どうかな、アスナ。
อาซึนะคุง
はあ、わかりました。
<sighs> เข้าใจกันแล้วก็ได้ค่ะ
それが団長の決定なら従いますし、
ถ้าหัวหน้าตัดสินใจอย่างนั้นฉันจะทำตามและให้ความร่วมมืออย่างเต็มกำลัง
全力でフォローします。その代わり、
ถ้าเกิดอันตรายต้องถอยกลับทันทีนะคะ
危険があればすぐに引き返しますからね。
結構。さて、それでは進もうか。
ตกลงเอาล่ะ ไปต่อกันเลย
ねえ、Asuna さん。
นี่
団長、
คุณ Asuna ครับ
今日はなんだかこう、
วันนี้ดูหัวหน้าไฟแรงยังไงก็ไม่รู้นะครับ
ちょっとテンションが高くないですか？
そう？
เหรอแต่ก็แปลกอยู่หรอกนะเนี่ย
まあ、あえて少人数での探索を主張するのは珍しいけれど、
ที่เขายืนการจะออกสำรวจทั้งที่มันก็มีแค่ไม่กี่คน
言われてみれば少し楽しそうかしら。
จะว่าไปเขาดูสนุกสนานอยู่เหมือนกันนะ
うん。血盟騎士団の団長、
ฮิตคลิป หัวหน้าภาคี
ヒースクリフ、団員ノーチラス、
อัศวินโลหิต นอติลุส สมาชิกกิลด์และตัวฉันเอง
そして私は副団長のAsuna。
Asuna รองหัวหน้า
私たちは茅場明彦によって
คายาบะอากิฮิโกะ
VR ゲーム
ขังพวกเราไว้ในโลกของ VR game Sword Art Online
ソードアートオンラインの世界に 囚われてしまった。
เอ๊ะ
生きて帰るためには
ถ้าอยากมีชีวิตกลับไปเราต้องเอาชนะและเคลียร์เกมนี้ให้ได้
このゲームを攻略しクリアしなければならない。
เอ้า คือความทรงจำ Asuna ยังอยู่ในช่วง SAO เหรอ เลยไม่รู้ว่าคายาบะคือฮิสคีป
そのはずよね。
มันน่าจะเป็นอย่างนั้นสินะ
でも、
แต่
何なのかしら、
ที่รู้สึกไม่เข้าที่เข้าทางแบบนี้มันคืออะไรกัน
この違和感は。どこかがおかしい。
รู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้
そんな思いが。
ใช่ มันแปลก
Asuna さん。
คุณ Asuna
いえ、
เปล่าไม่มีอะไรหรอก
なんでもないわ。
จะไปเดี๋ยวนี้
今行きま。
เดี๋ยว ทำไมเสียงตัด
なんだ？
อะไรนะ หน่อย หมอนี่ ปิวไปซะ เสียงใครวะ อ๋อ ระเบิดตูมตามอย่างนี้ อย่าบอกนะว่า <laughs> ฟุกาจิโร่
森の奥から。
เสียงมาจากในป่าเหรอ
誰かが戦ってるようだね。
ดูเหมือนว่าจะมีใครต่อสู้อยู่น่ะ
ってのんきに構えてる場合じゃないですよ。
นี่ไม่ใช่เวลามาอึดอัดอยู่นะครับ
こっちにもモンスターの群れです。
ทางเรามีฝูง monster ดาน่าเข้ามาเหมือนกัน
蹴散らして
โอ้
奥の人と合流しましょう。
เล่นงานพวกมันให้หมดแล้วเข้าไปหาคนในป่ากันเลย
お弁当持っていこうかな。
いつも通り頼むよ、Asuna 君。
นี่คลิปเป็นแทง เอจิเป็นโลกเหรอ
僕の力を見せますよ、Asuna さん。
ใส่ของ ไปทุกคน มีมอน มีมอนไหม
敵を発見したわ。貫くわ。
โอ้ยอยากลองเล่นคายาบะเฮ้ยไม่ใช่ฮิตชิป
貫くわ。当たって。
คลิกขวาพุ่ง
とっておきよ。
อ๋อ skill 2เปลี่ยนตัวขอเปลี่ยนตัวหน่อยฮะหัวหน้า มี skill อะไรบ้างเนี่ยใช้ไปหมดแล้วด้วย เฮ้อฮะก็ เสียงเข้มจังวะ
使えるものだと良いのだ。
เนาะเอจิ ไปต่อ ไปกันหัวหน้าไปทางนี้ไปทางนี้โอ้ย ทำไมวิ่งช้าจังอะ น่าจะเพราะเป็นแทงแน่ๆถือโล่เป็นหนัก
敵を発見。
อันนี้คือ skill อะไร
私の守りを抜けるか。
โอ้เอาโล่กระแทกหน้าตายเลย แล้ว skill เนี้ย
かかってきた。私が相手になろう。
ทำไมเราไม่ดูคู่มือวะ อันนี้ปาดแน่นอนว่าน่าจะ
終わりだ。
ขออ่านได้ไหม skill 3เมื่อกี้คืออะไร อ๋อยั่วยุ มอบ debuff เอ๊ะมอบ buff โจมตีให้กับตนเองและปริมาณเอฟเฟกต์ buff ผกผันตามจำนวนศัตรูที่ถูกยั่วยุ โอ้ Holy Shield สามารถเปิดใช้งานได้เมื่อสะสมเกจจนถึงระดับสูงสุด นอกจากตนเองและสมาชิกปาร์ตี้ทุกคนจะได้รับเอฟเฟกต์ลดความเสียหายแล้วเมื่อทำการป้องกันการโจมตีระยะประชิดความเสียหายจะสะท้อนกลับไปยังศัตรูอีกด้วย แต่วิ่งช้า เปลี่ยนเป็น AG ดีกว่า ไปพ่อหนุ่ม มีคอนโซลตรงนั้น คืออะไร
何らかの仕掛けがあるのか。
มินิเกมอีกแล้ว15 วิ นู่น9 8 7 6 5 4 3 2 1เดี๋ยวใจเย็นนับเร็วเกิน
クリアだな。先へ進もう。
<laughs> เราโลกเกินอะ
敵だ。
ว่าแต่เราจะรุดมีอะไรให้เล่นนะครับ
食らってみろ。
เป็นโลก มีอะไรมั่ง
何させるか。
นานี้
私を倒せる。
นานี้นานี้ตีฉันได้ไง
貫くわ。甘いわ。
โอ้โห
いけ。
อ๋อคลิกขวาเป็นไอ้นี่ อยู่ในช่วงกำลังศึกษาดูงาน
なめるな。これで一気に決める。
ไปทางไหนต่อ ทางไหนจะขอดูข้อมูลตัวละคร ความเร็วเคลื่อนที่กับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นระดับเอฟเฟกต์หลบหลีกอัตโนมัติ หอ หลบหลีกแบบ อัตโนมัติเลย ไม่ใช่อัตโนมือ มันต้องมีศัตรูที่ถูกขนานนามอยู่อะสักที่อะ
見つけたぞ。
เพราะว่าเราจะได้
行くぞ。
แฟชั่น โอ้แรง ใช้ได้ หรือเพราะเรามีของม่วงให้ใส่วะ โอ้ my god บอส ไม่ใช่บอส
気をつけて。
ไอ้นั่นอะ ศัตรูที่ถูกขนานนามของฉันอยู่ที่ไหน
私が相手に。
skill ใครอะ แค่ปลดแบบ
貫くわ。
โอ๊ย ไอ้มอนนี่
倒したわ。
ดูเหมือนว่าด่านนี้จะไม่มีแฟชั่นให้เรา
向こうで戦ってる人は大丈夫でしょうか。
みんなを援護を早く片付けて救援に向かいましょう。
เปลี่ยนตัว
敵を発見。
เอาโลกกระแทกหน้า
おっと、
เล่นแทงเราใจจะขาด
なかなかの戦果。持ち帰るとする。
เงี้ยอยากได้แฟชั่น ด่านนี้ไม่มีหรอ
持ち帰るとするか。さてと、
เอาล่ะทีนี้ก็เก็บกวาด monster ทั้งหมดแล้ว
これでモンスターは一通り掃討できたか。
ไม่ได้สู้มานานแต่ก็จบง่ายไปหน่อยนะ
久しぶりの戦闘は少々あっけなかったな。
思ったより楽に片付きましたね。
เก็บกวาดได้ง่ายกว่าที่คิดอีกนะครับเนี่ย
気を緩めないで。
อย่าเพิ่งประมาทสิจับตามองรอบตัวต่อไป
引き続き周囲に目を配ること。
了解。おや、
รับทราบ
誰か来ますね。
มีใครมาทางนี้ ฟุกาจิโร่จริงด้วย
そっち側のモンスター受け持ってくれてサンキューな。
หวัดดี ขอบคุณที่ช่วยรับมือ monster ทางนั้นนะ
いやー、助かったよ。
แหม ช่วยได้มากเลยพวกนายเก่งจัง
あんたら強いね。私一人だったら
ฉันคนเดียวคงโดนลุมเละไปแล้วแน่
袋叩きにされてたかも。あなたは大丈夫だった？
ๆคุณไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ
大きなダメージや
ไม่ได้รับบาดเจ็บหรือมีสถานะผิดปกติใช่ไหม
バッドステータスを受けてない？なあ、平気平気。
ไม่เป็นอะไรเลย
おう、
โอ้
私カジロってんだ。
ฉันชื่อฟุกาจิโร่ ขอบคุณที่มาเป็นกำลัง
加勢ありがとだぜ。
สนับสนุนนะ แล้ว Asuna จะ รู้เรื่องตอนไหน ไม่มีแฟชั่น มันมีแฟชั่น แต่ว่า เนี่ย เราหาไม่เจอ ฉันคงต้องไปเก็บตกทีหลัง โอเค quest ต่อไป quest ต่อไปก็มีแฟชั่นเหมือนกัน แต่ว่าเราจะจบให้เร็วที่สุด หรือเปล่า
間に合ってよかったわ。
ดีที่มาทัน พวกเราคือภาคีอัศวินโลหิต
私たちは血盟騎士団。私は副団長のAsuna。
ฉันคือรองหัวหน้าชื่อว่า Asuna ส่วนคนนี้คือ
そしてこちらが。
ヒースクリフ
ฮิตคีปหัวหน้ากิลด์
団長を務めている。
団員のノーチラス。
ฉันนอติลุสสมาชิกภาคี
ええ
โอ้โหภาคีอัศวินโลหิตผู้มีชื่อเสียงน่ะเหรอ
血盟騎士団、あの有名
うん。深次郎君は
ฟูกาจิโร่คงไม่รู้สึกสงสัยที่พวกเราเรียกตัวเองว่าภาคีอัศวินโลหิตกันเหรอ
我々が血盟騎士団と名乗ったことについて疑問に思わないようだね。
な。ん？だってあんたらすごい知名度じゃん。
ก็พวกเธอโด่งดังมากเลยนี่นะ ฉันเคยอ่านเจอในเน็ตกับหนังสือเกี่ยวกับคดี SAO ด้วย
ネットとかSAO 事件の本で読んだことあるわ。SAO 内で結成された有力ギルド、
กิลด์ผู้มีอิทธิพลที่ตั้งขึ้นใน SAO รับผิดชอบส่วนสำคัญในแนวหน้าของการเคลียร์ไอแคล
アインクラッド攻略の最前線で重要な一角を担う。
แต่ที่จริงแล้วหัวหน้าผู้นำกิลด์เป็น
しかし、それを率いていた団長は実は、
เออ
あれ？
ฮิตคิป เอ๊ะ
団長のヒースクリフは、
หัวหน้ากิลด์ ฮิตคิป
確
ถ้าจำไม่ผิด
か、
私がどうかしたのかな？
ฉันเป็นอะไรงั้นเหรอ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกเหมือนจะมีข้อเท็จจริงอันน่าสะเทือนใจ
衝撃の事実があったような。
อืม
何を言いかけたんだろう、私。
นี่ฉันพูดอะไรกันแน่นะ จะเฉลยแล้ว
なるほど。
อย่างนี้นี่เองสาวน้อยผู้นี้มีความสับสนในจิตใจจิตสำนึกและความทรงจำเหมือนกัน
この少女にも記憶認識の混乱が。いや、むしろ
ไม่สิ
置き換えと表現すべきか。
ควรเรียกว่าถูกแทนที่น่าจะถูกกว่า
団長？
หัวหน้าพูดว่าอะไรนะคะ
何かおっしゃいました？
いや、何でもない。
เปล่าไม่มีอะไร
それより深次郎君は
ว่าแต่ว่าทำไมฟุกาจิโร่คุงถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ
なぜこんなところに。この辺りは未探索エリアだと記憶している。
ฉันจำได้ว่าแถวนี้เป็นพื้นที่ที่ยังไม่มีการสำรวจ
ソロでレベリングでもしてたの？
หรือว่าเดินเก็บเวลอยู่คนเดียว
いやー、
ไม่หรอก
それがよくわかんないんだよな。
ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกัน
ついさっきまで
เมื่อกี้ฉันยังอยู่กับเพื่อนอยู่เลย
連れと一緒だったんだよ。
เราออกล่าบริเวณใกล้ๆตัวเมืองแต่ว่า
街の近くで狩りしてたはずなんだけど、それがいつの間にか
รู้สึกตัวอีกทีก็มาอยู่ในป่าแต่เพียงลำพังแถมยังถูก
一人で森の中にいてさ。
monster ล้อมซะด้วย
しかもいきなりモンスターに囲まれてて。飛ばされてきた
หมายความว่าถูกพัดมาที่นี่งั้นเหรอเป็นกับดักแนว
ということ？テレポート系のトラップかしら。
teleport หรือไงนะ
穏やかではないね。
คงไม่ใช่เรื่องเล่นๆสินะ
場合によっては致命的な事態を引き起こしかねない。
ไม่แน่อาจจะก่อให้เกิดเหตุการณ์ที่เป็นอันตรายถึงชีวิตได้
もう少し詳しく話を聞かせてもらいたいところだ。
จริงๆก็อยากจะให้เล่ารายละเอียดให้ฟังมากกว่านี้หน่อย
モンスター発見。接近してきます。
ตรวจพบ monster ใกล้เข้ามาแล้วครับ
このままだと囲まれますよ。
ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ต้องโดนล้อมแน่ๆต้องหาที่ที่ปลอดภัยก่อนสินะ
安全を確保するのは先決か。二組に分かれてあしらいつつ
เราแยกออกเป็นสองทีมไล่พวกมันไปกับหนีออกจากที่นี่กันเลย
離脱しよう。深次郎君も手を貸してもらえるかな。
ฟุกาจิโร่คุงมาร่วมมือกับเราด้วยได้ไหม
おお、
โอ้รับทราบวางใจได้เลย
合点よ。任せとけ。
ลองเล่นฟุกาจิโร่แบบ 300% มันต้องยิงลงพื้นปะ
敵さんのお出ましだ。
แก เป็นแค่ monster อย่ามายุ่งกับฉันไปเลยฮิตคลิปแทงให้หน่อย
余裕余裕。
โอ้ grenade launcher 2อัน มันน่าจะตุ้มกว่านี้หน่อยเนาะ
敵さんのお出ましだ。
อือ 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 <laughs> นัดละ 3,000 ไอตัวนี้อย่า เออตายซะ แบบ บูมบ้ามาก
ちょい待ってね。
อือ อือ โอ้ ถ้าเล็งเอาจะมีเส้นให้ด้วยสินะ
こんなもんかよ。ほう。
ตรงนั้นมีมินิเกม
ギミック系か。吹き飛ばすんじゃないのか。
โอ้ my god อือ อือ อืม อ๋อไม่ถึง
やっ、
เออหมดแล้ว
クリアしたな。
ทำไมอันนี้เคลียร์ง่ายจัง
じゃ、先に行くぜ。
ขอดูแมปหน่อยครับ ว่า มันต้องอยู่ที่ไหนสักที่
敵さんのお出ましだ。
skill 3 คืออะไรอ่ะ
私が助けるぜ。癒しをプレゼント。
อ๋อ
私を倒私が相手に。
วงฮิวเหรอ โอ้ดีอ่ะ
リロードだ。
อันนี้
これならば。
そりゃ、イエーイ。おりゃ、
โอ้ skill 1อ่ะ
撃ち落としてやるぜ。発射。
โอ้ ทำไมมันปุ่มบัมซัมเบ้จังวะตัว
敵さんのお出ましだ。
อืม เออ เออ ตูม
私を倒私が相手に。
ตูม ตูม
名前。
おっとっと。
เออ แล้วตัวนี้ยังไม่ตายอีกเหรอ
リロードだ。こんなもんかよ。
เลือดเหลือแค่นั้น
敵の包囲を突破し、安全な場所を確保しよう。
ตรงนั้น มีอะไรนะ
後方支援は任せてくれよな。
協力して切り抜けましょう。
はっと、天中だ。おっとっと。
แล้วกด C คืออะไร เลือกระเบิดเหรอ โอ้ ตัวนี้มันธาตุน้ำ
これでバリバリ戦えるぜ。
หรือเปล่า ถ้ากด3อ่ะ โอ้ระเบิดน้ำ แล้วตัวนี้มันแพ้ธาตุอะไร
気合十分だぜ。
นี่เหรอ ไม่แพ้อะไรเลยเหรอ
とっておきをくらいな。
เอาอติไปกิน โอ้
ミッションクリア。もんでい。
จับระเบิดไปใส่เลยเหรอ
装備アイテム。
item ไป ตรงนั้นเป็นที่ quest แล้ว ตรงข้างล่างอะ
よいしょ。
ขอแวะ
よっと。
แต่เราจะไม่ มันจะไม่เป็นฮิตคีปเพราะวิ่งช้ามาก
ここらの敵を全部片付けるぞ。天中だ。
มานะ โอ้ โดดยิงก็ได้ สูงกว่าเดิมอีก สูงอีก สูง
ちょい待ってね。
<laughs> สูงอีก สูง อือ อือ อืม หน้าตาแบบนี้ มันต้องอันนี้แน่ๆ อือ ไม่ กระสุนมันไม่มีธาตุเหรอ มันก็ต้องมีดิ เออ
ダウンしたぜ。もっとと黒にしてやる。
อ่ะ
私が助けるぜ。
ผมก็มีวงฮิวของตัวเอง อือ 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 อืม
いえ、
ขอโดดยิง อือ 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 อืม เออ ทำไมมันลอยขึ้นมาเรื่อยๆเลย
ロードだ。
อือ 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 อืม สี่ อย่า เอ้ย หลบได้ อือ
おっとと。
อืม อืม ไอ้ ไอ้ อือ
ちょい待ってね。
อืม โอเค ตายสักที
あらかた片付いたな。ここらの敵を全部片付けるぞ。
ขอแวะก่อนนะ อือ อืม อืม อือ เออ
おっとと。
อืม ไอ้
お、なんだこれ、すげ
โอ้โห มอโคตรเยอะ
え。ロードだ。
กระสุนไฟอะ ระเบิดไฟ ต้องยิงย้อยแค่ไหนอะ <laughs> ท่ามันตลกจังวะ อือ เพิ่มการติคริคอล
装備してみっか。あらかた片付いたな。
อู้ สนุกจังเลย เล่นตัวบึ้มบั่ม
敵見っけ。
นี่ไงตัวแฟชั่นของเรา
強そうなのがいるな。
เราสามารถเล็งปืนข้าม เอ้ย ได้
よいしょ。
ไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้วะ ไอ้พวกนี้นี่ ไอ้ ไอ้ คือ อืม อืม
ロードだ。よっ。
นี่ อืออือ อืม อืม
ちょい待ってね。
อย่ามายุ่งกับฉัน เปลี่ยนเป็นปืนยิงใกล้ ปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้วปิ้ว พวกนี้ไม่สงสัยเหรอวะใน SAO มีปืนด้วยเหรอ โดนซีซีช่วยด้วย
うわ、なんだこれ、すげえ。
อือ โดนปะ โดนปะ โดน โดน <laughs> โดน
ダウンしたぜ。
โดน
黒にしてやる。
ดาวแล้วดาวแล้ว ดาวแล้วแต่ไม่เห็น อือ อือ ขอกดอัตตีหน่อย
とっておきをくらいな。
เอาระเบิดไปกิน โอ้ม100,000เลยเหรอ
行くぞ。
หรือหมื่นวะเมื่อกี้
たまんねえ。レアじゃん、ラッキー。
อู้ แรง ไปกลับไป quest หลัก เอ๊ะอ๋อผลึก ความทรงจำหรือเปล่าเรียกงี้ได้ไหมเนี่ย มันคือ
レアじゃん。
ภาพวาดประจำตัวผู้เล่น น่าจะเป็นรูป ฟุกาจิโร่นี่แหละ แก
敵さんのお出ましだ。ちょい待ってね。
ไอพวกกิ้งกากิ้งกือ
行くぞ。
อืมอืออย่าไปแตะฉันฉันลอยได้
リロードだ。
เอาไปกินเอาระเบิดกิน
余裕余裕。
ตรงนั้นมีกอง
ここらの敵を全部片付けるぞ。
โอ้ยบอสอีกแล้วเหรอ
ここらの敵を全部片付けるぞ。
อ๋อระเบิดอืมอืมอืม อืมอืม ทำไมล้มภารกิจอ่ะ
リロードだ。ここらの敵を全部片付けるぞ。
เอ้า เมื่อกี้เราออกนอกเขตภารกิจเหรอ โอ้ แม่สาว
あらかた片付いたな。
โอกาชิโร่ ระเบิดแบบแรงเวอร์
持ってってみますか。
อันเดิมนี่หว่า ของกาก ฮึบ อืม
敵さんのお出ましだ。
โหเต็มหัว
余裕
ตาย
余裕十分だぜ。よっよっと。
อ๋อ ตัวสั้น กระโดดขึ้นเขายาก
敵さんのお出ましだ。よいしょ。
เอ๊ะ เอาระเบิดกิน เอาระเบิดกินเอาระเบิดไปกินเอาระเบิดกินเอาไปอีกเอาไปอีกลูก
ちょい待ってね。もっとと。
ち落としてやるぜ。たまや
เอ๋ ทำไมตัวมันบุมบัมจังเลย เพิ่มพลังโจมตีอ่ะ เหลืออีกตัว
覚悟して。
ไปต่อ
敵さんのお出ましだ。
อือ อึบ
よいしょ。
อย่ามายุ่งกับฉัน
おりゃ
อือ
おりゃ
อือ
おりゃ
ขอระเบิด ปืนคู่
よっ
ทุกคน
よっ
ทุกคนเดสเน่ ก็บอกละ3 ล้านเลยนะเว้ย
ロードだ。
อือ
余裕余
ในที่สุดก็ถึงที่
裕。
quest หลักสักที
うわ、敵見っけ。
อือ อืม ต้นไม้มันแพ้ไฟเถอะนะ
うわ、なんだこれ、すげえ。
บึ้ม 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 ขอ
私がたっぷり
วางวงฮิว
プレゼント。
โอ๊ย
おっとっと、そりゃ、イエーイ、そりゃ、
เจอกันไอ้ต้นไม้บ้าบอ
おりゃ、えい、
นี่นัดละหมื่น
よっ、
โคตรแรง
ちょい待ってね。
เตรียมสวิช
深次郎君。
こんなチャンス逃せねえな。うわ
เออ
かよ。
เต็มหัว เต็มหัว เอาระเบิด
特別なプレゼントだぜ。
แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบ
うわ
ฮึบ
かかってきたな。
บูม
どんなもん
โคตรแรงอันติแม่งเป็นแสน
カットした装備アイテム。装備アイテム。
ถามจริง
背後にモンスターの姿ありません。
ไม่มี monster ตามมาแล้วครับดูเหมือนว่าเราจะหนีพ้นแล้ว
どうやら振り切れたようですね。
ここまで来れば大丈夫だろう。
ถึงนี่แล้วก็คงไม่เป็นอะไรแล้วล่ะ
ご苦労だ。
เหนื่อยกันสินะ
深次郎君も協力感謝する。
ขอบคุณสำหรับ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะฟุกาจิโร่คุง
いやいや、あの血盟騎士団と共闘したなんていい土産話ができたよ。
ไม่หรอกไม่หรอกแค่ได้มาร่วมสู้กับภาคีอัศวินโลหิตชื่อดังอย่างนี้ฉันก็มีเรื่องกลับไปอวดคนอื่นแล้วล่ะ
それにしてもあなた、
ว่าแต่ว่าเธอใช้อาวุธแปลกตาจังเลยนะดาบสองมือไม่สิ
珍しい武器を使うのね。二刀流
ปืนคู่งั้นเหรอ
じゃなくて。ああ、右田と左子。
อ๋อ มิกิตะกับฮิดาริโกะ
拳銃じゃなくて
นี่ไม่ใช่ปืนธรรมดาแต่เป็นปืนยิงระเบิดทั้งสองกระบอกน่ารักตรงที่มันใช้ระเบิดถล่มบริเวณ
グレネードランチャーだね。榴弾で広範囲を吹っ飛ばせる可愛いやつらだぜ。
กว้างได้ไงล่ะ
SAO にそんな武器があったかしら。
ใน SAO มีอาวุธแบบนั้นอยู่ด้วยเหรอ ก็ไม่มีนะสิ
深次郎さん、
ฟุกาจิโร่
それどこで手に入れたのか思い出せる？
จำได้ไหมว่ามันมาจากไหน
あ、
อ๋อ ซื้อไง
お店で買っ
ซื้อมาจากร้านค้าเหรอมั้ง
たかな？うん、そうだよな。
นั่นสินะ
レンと一緒に装備見に行って、
ฉันไปดูเครื่องสวมใส่กับเลนพี่คนขายไอเทมมันก็อธิบายให้ฟัง
店のお兄さんに説明してもらって。どこのお店？
ร้านที่ไหนนะ
どこって。
ที่ไหนหรอ ที่ไหนนะ
どこだっけ？
うん。
อืม
Asuna さん、
คุณ Asuna
初対面の人にそう根掘り葉掘り聞くのって
เพิ่งเคยพบหน้ากันครั้งแรกกลับไปซักถามเจาะลึกอย่างนั้นมันไม่ค่อยเหมาะนะครับ
あんまり良くないんじゃないかな。そもそも Asuna さんの主武器って再建でしょ。
อาวุธหลักของคุณ Asuna ก็คือ กระบี่ใช่ไหมครับ
まさか乗り換えようとか？
อย่าบอกนะว่าจะเปลี่ยนไปใช้ปืน
いえ、そういうわけじゃ。
แล้วใน SAO มีปืนด้วยเหรอ
そうね。ごめんなさい、深次郎さん。
เปล่า ไม่ใช่อย่างนั้น นั่นสินะ ขอโทษนะคะคุณฟุกาจิโร่
いいや、気にしてないよ。
ไม่ต้องขอโทษหรอก
でも、
ฉันไม่ได้คิดอะไรแต่ว่า
なんか引っかかるんだよな。
รู้สึกคาใจยังไงก็ไม่รู้สิ
そう。
ใช่
何かが引っかかる。
รู้สึกคาใจยังไงไม่รู้
何かがおかしい。
เหมือนมีอะไรแปลกไป ไม่ถูกต้อง
正しくない。でも、
แต่คิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
それが何なのか、どうしてもわからない。
อึดอัดอะไรอย่างนี้
さて、モンスターがリポップしないとも限らない。
เอาล่ะ มอนสเตอร์ อาจจะโผล่มาอีกเมื่อไหร่ก็ได้
この辺りで一度森から出るとしよう。
เราออกจากป่ากันก่อนดีกว่านะ
了解です。
รับทราบค่ะ โอ้ my god ฟุกาจิโร่ รีบๆบอก น้อง ต่อไปหลายคนเลยเนี่ยว่ะ แต่ว่าน่าจะเอาไว้ต่อ part หน้าละกัน part นี้น่าจะยาวเกินไป โอเคค่ะ สำหรับ part นี้ก็ขอจบตรงนี้ เอาไว้ part หน้าเราจะไปในทางฝั่งของ GGO กันบ้าง ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย
団長、リラックスしてますね。
ああ、勝利には休息も重要だからね。次の戦いに備えて十分に体力を回復させておこう。